มันนั่นจะพัดอะไรต่ออะไรมากับน้ำ
ครับ เยอะ ๆ ใช่หมดครับอืม
ชอบไหมคะอยากได้ไหมคะถ้ามี
อยาก เขาเหาทุกคนอะ อยากจะได้ <chuckles> อะไรอะ
<laughs> ไม่ถามก่อนโลงค่ะ
ว้า
<laughs> โลงเย็น
โลงโลงอะไร
โลงศพ
จริงเหรอ
พัดมากับน้ำค่ะมาอยู่กลางนาเนี่ย
พัดมาจากไหนอะ เออ
พี่คนหนึ่งเขาโพสต์ใน Facebook บอกพบแล้วครับโลงเย็นวัดบ้านดงตะเคียนมากับน้ำป่าอยู่กลางทุ่งนาข้าวบ้านผมครับกำลังช่วยคนพาเอาไปซ่อมค่ะ
อุ๊ย เออ เออ
นี่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเหตุการณ์ก็เกิดเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า กันยายนตอนนั้นน่ะ
เออ
มีน้ำป่าไหลเข้ามาทั่วหมู่บ้านท่วมวัดดงตะเคียนด้วยทำให้โลงหายไปสี่โลงค่ะ
เออครับ เออ
มีโลงเย็นหนึ่งโลงแล้วอีกสามโลงเป็นโลงขาวธรรมดาไปกับน้ำหมดเลยค่ะ
อ๋อ เออครับ
พี่ลบพี่ลบพี่ลบเป็นเจ้าของนาเนี่ยบอกผมเห็นแล้วล่ะว่ามันมีโลงอะไรแดงๆมามองด้วยหางตาแล้วก็เข้าไปนอนค่ะคิดว่าเดี๋ยวเช้ามันคงไปที่อื่น
อืม
<laughs> แต่ปรากฏว่าอยู่ตรงนาพี่ลบเลยค่ะ
เออ ครับ
พี่ลบก็เลยคิดว่าอ้าวทำยังไงดีเนี่ยเลยอยากจะให้คืนวัดเข้าไปแต่โชคดีจริงๆค่ะ
เออ ยังไงครับ
มีพี่ชยุทธพงษ์บุญเป้าอ่านชื่อซ้ำเลยนะชยุทธพงษ์บุญเป้าซึ่งเป็นเจ้าของร้านวังน้ำเย็นหีบศพวิเชียรบุรีเขาเป็นคนดีค่ะ
อ้อครับ
อาสาว่าเดี๋ยวผมซ่อมให้เองเพราะว่าพอน้ำพัดมาเนี่ยมันก็บุบบุบมั่ง
เออนี่นะ โอ
แล้วมัน้ ก็ไฟช็อตค่ะก็เลยทำให้ใช้งานไม่ได้เลยอาสาว่าเดี๋ยวซ่อมให้ทุกบาททุกสตางค์ไม่เก็บกับวัดผมออกเองค่ะซ่อมไปซ่อมมาทั้งค่าซ่อมอุปกรณ์ค่าแรงรวมแล้วโดนไป
ครับ เออ อื มครับ
เจ็ดพัน กว่าบาท
เออ
แต่ก็ยังอาสาว่าผมจะทำให้จนสำเร็จแล้วโรงเย็นใช้ได้ตามปกติแล้วโพสต์เฟซว่าหวังว่าจะไม่หนีเที่ยวอีกนะ
โอ้ ครับ เออ
โรงเย็นนี่
อ๋อ ครับ นี่นะ
เห็นไหมน้ำท่วมยังไงก็ยังสู้น้ำใจคนไทยไม่ได้นะคะไปเก็บโลงเอามาซ่อมให้ด้วย
อืม ครับ เออนะ ดี ครับ <chuckles> ดีนะครับว่าช่วงที่โลงพัดไปนะครับ ไม่มีคนอยู่ในโลงด้วยนะ
ใช่ก็ตอนแรกพี่เขาบอกว่าจะไปเปิดโลงดู
อ้าว เออ
ชวนกันไปดูว่าสาม
ครับ
สอง หนึ่งอ่ะโลงว่างถ้ามีคนนอนพนมมืออยู่ในตัวใครตัวมันนะ
อาอืม
คุยโขมงบ่ายสามโมงคุยโขมงบ่ายสามโมง